เดินทางมาจากบุรีรัมย์นะครับ โคจรมาเจอกันได้อย่างไร
ผมคนเดียวนะผู้บรรยายด้วยนะที่ประกบมาแล้วก็โปรโมเตอร์
มวยออกแม่ สุดยอดจริงๆนะครับ กรรมการชี้ขาด เอ๊ใครอีกนอ เพชร
น้องชายที่ผมเคารพ และรักด้วยนะครับ ขอเสียงตบมือขอหอมพี่น้องครับ
โอ้โหข้าวหอมสิทธิ์เจ้าเรือ
เชิญนะครับท่านสารวัตรกำนันท่านผู้ใหญ่เชิญเลยครับเชิญเลยครับโอ้ปล่อยผมทิ้ง ขอบคุณ
ฝ่ายแดงยอดมงคลครับลูกไปเออ
เรายังโมโหเลยว่าตัวห้องเพลงเสียงสุดยอดเลย
พูด
นี่
อารับคุกคิดคุกคิดนะครับการแจ้นะครับตอนนี้ อารับ ทางเวทีครับดูครับว่า ตีเข้าขวาไปตีเข้าซ้ายไปตีเข้าขวาไปตีเข้าซ้ายตีเข้าขวาตีเข้าขวา อารับ ตีเข้าขวาไปนะครับกรรมการแยกไป โอ้ครับโอ้โห หนึ่งสองตีเข้าซ้ายไปตีเข้าขวาคืน ฝ่ายแดงตีขวาพับในไปนะครับลูกนี้ ฝ่ายแดงถีบซ้ายไปโต้โดดตีข้างขวาไป ตีเข่าขวาไป ไป โอ้โห ลงทั้งคู่นะครับหมดยกที่
ครับขอบคุณเป็นอย่างสูง
เขาแกนแอคชั่นมาหาโตไปแล้วนะเพราะว่าสายตาจับจ้องมาหาโตด้วยตอนนี้
คู่ต่อไปก็จะเป็นทางด้านของมีชัยธนพลรีสอร์ท กับเพชรมงคลเสียดาวมรดกมวยไทยนะครับเอานะครับสิทธิ์ดาบเล็กกับทองหลงสองรุ่งเพชรมวยไทย นะครับแล้วก็ตามด้วยเจ้ายอดพยัคฆ์ลูกพวงหิน เป็นการเสียดาวมรดกไทยมาเอานวมได้แล้วครับ
โอ้มวยคู่นี้ สุดยอดจริงๆว่ากันเต็มที่เลยหมูเอ้ยนั่นแหละเอาตีกันไป โอ้โห
แดงบุรีรัมย์น้ำเงินระยองนะครับ ทางด้านของขนองศึกนี่แหมเคยเจอกับมวยดีๆมาเยอะเลยนะครับ เพชรวายุนะครับยังเจอมาแล้วนะครับขนองศึกนี่ ไปแอฟระดับประเทศขนองศึกยังเจอมาแล้วนะครับโอ้โห แต่ก็สู้เต็มที่นะครับทางด้านโอ้ยไม่ไหวนะครับ วันนี้ไม่ไหวนะครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับแพทย์สนามขึ้นไปเลยครับไม่เป็นไรนะครับของมันโดนกันได้
ไม่ไหวนะครับน้องนะครับ
ของ หัวหน้าค่ายมวยก็มาจากแคนาดานะครับเจที่ ให้ความร่วมมือนะครับก็มาจากแคนาดาตั้งค่ายมวยอยู่บุรีรัมย์
อืม ไม่ปกติผมประกบให้เจอกับทางด้านของ
ครับเนี่ยมาจากอาราเชิญ
ฝ่ายน้ำเงิน
โครงการวันนี้คนมามากมายพอสมควรนะครับฉะนั้นผมขอกราบเรียนเชิญท่านนายกพรประสิทธิ์หนูแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบล กล่าวเปิดงานในครั้งนี้ครับกราบเรียนเชิญครับท่านนายกครับ
เรียนเชิญครับ ท่านนายกพรประสิทธิ์หนูแก้วครับนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าครับที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่านะครับ ท่านกำนันสัญญาจันแววนะครับขึ้นสู่บนเวทีเรียนเชิญนะครับอีกครั้งหนึ่งเรียนเชิญครับ ตบมือให้กับท่านนายกขวัญใจพี่น้องชาวตำบลเมืองเก่าอีกครั้งหนึ่งครับท่านนายกพรประสิทธิ์หนูแก้วนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าครับเรียนเชิญครับ
ครับเรียน ท่าน ปลัดสุมิตรเงินโสมปลัดองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าท่านสิริรัตน์เฟื่องจรัสประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าท่าน สัญญาจันแวว กำนันตำบลเมืองเก่าท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าท่าน ผู้ใหญ่บ้านของเราทั้ง ยี่สิบสอง หมู่บ้านของตำบลเมืองเก่าถือโอกาสนี้เรียนท่าน ร้อยตำรวจเอกโกศลศิลานะครับประธานชมรมอนุรักษ์ควายไทยของเมืองเก่าของปราจีนบุรีของเรานะครับก็ถือโอกาสเรียนท่าน สนธยาอาสารอดผู้อำนวยการโรงเรียนบรรหารวิทยานะครับท่าน ปิยศักดิ์พิมคุณผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลกบินนะครับแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านนะครับซึ่งวันนี้รู้สึกว่าชื่นมื่นนะครับแล้วก็มีผู้คนเข้ามากันเยอะเลยนะครับวันนี้รู้สึกชื่นใจนะครับในการจัดงานอนุรักษ์ควายไทยขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าเป็นครั้งที่สามนะครับดังนั้นวัตถุประสงค์ในการจัดงานครั้งนี้นะครับด้วยว่าองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าหรือตำบลเมืองเก่าของเรานั้นมีประวัติศาสตร์อันอย่างช้านานนะครับและก็ยิ่งสถานที่แห่งนี้เป็นอู่ข้าวอู่น้ำให้กับพี่น้องชาวเมืองเก่าเพราะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยเจ็ดสิบสี่ไร่ดังนั้น องค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าจึงเล็งเห็นความสำคัญนะครับกับวันอนุรักษ์ควายไทยที่ได้จัดขึ้นโดยการนำข้อเสนอนะครับของร้อยตำรวจเอกโกศลศิลานะครับด้วยว่าเมืองเก่าของเรานั้นมีประวัติศาสตร์เพราะเดิมทีตั้งแต่นายกจำความได้นะครับไล่ย้อนหลังกลับสามสิบปีนะครับ ทุกครัวเรือนในตำบลเมืองเก่าของเราทั้งยี่สิบสองหมู่บ้านใต้ถุนบ้านนะครับจะมีควายทุกหลังคาเรือนก็ว่าได้นะครับแล้วก็มีเกวียนเป็นพาหนะซึ่งหลังจากนั้นมานะครับเทคโนโลยีต่างๆทันสมัยขึ้นเทคโนโลยีทันสมัยขึ้นดังนั้นการใช้ทางด้านของเกษตรกรรมในของสัตว์เลี้ยงก็จางหายไปนะครับตามยุคตามสมัยดังนั้นเพื่อเป็นการทดแทนเพื่อเป็นการฟื้นฟูและเพื่อเป็นการอนุรักษ์และสนับสนุนเกษตรกรยังเลี้ยงอยู่นะครับเราจึงได้จัดงานโครงการวันอนุรักษ์ควายไทยขึ้นในของตำบลเมืองเก่าโดยการใช้งบขององค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าก็นับว่าเราจัดงานขึ้นปีที่สามและก็ได้รับความเมตตามหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งจากองค์พระเทพได้มอบถ้วยรางวัลพระราชทานขององค์พระเทพท่านให้กับพี่น้องชาวตำบลเมืองเก่าก็นับว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดของพี่น้องชาวตำบลเมืองเก่าในการจัดงานขึ้นทุกครั้ง ในครั้งที่ปีที่สามนี้นะครับก็มีทั้งดนตรีมีทั้งมวยเพราะองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าของเรานั้นเน้นเหลือเกินนะครับว่าการเฉลิมฉลองทุกอย่างจะต้องเป็นการต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองดังนั้นวันนี้พี่น้องชาวเมืองเก่านะครับพี่น้องชาวกบินทร์บุรีและพี่น้องชาวปราจีนบุรีนะครับทุกท่านที่เข้ามาร่วมในงานท่านทุกท่านที่ผมเอ่ยมาท่านเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งวันนี้การเป็นเจ้าภาพของท่านการจัดดนตรีมโหรสพทั้งมวยขึ้นก็ถือโอกาสนี้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับซุ้มฟาร์มควายงามควายงามนะครับที่มาจากทั่วสารทิศของทุกท่านวันนี้เราเป็นเจ้าภาพที่ดีใทั้งดนตรีทั้งมวยนะครับถือโอกาสนี้ต้อนรับคณะแขกบ้านแขกว่าเรายินดี ยินดีอย่างยิ่งและภูมิใจอย่างยิ่งที่ท่านเข้ามาร่วมในกิจกรรม ในงานอนุรักษ์ควายไทยที่เอาควายของท่านเข้ามาประกวดชิงถ้วยพระราชทานขององค์พระเทพเพราะควายแต่ละท่านนะครับราคามหาศาลดังนั้นนะครับในงานนี้ก็เป็นการให้พี่น้องชาวเมืองเก่าได้ตื่นตัวตื่นใจนะครับกับว่าทำยังไงควายถึงจะงามควายทำไงถึงจะมีราคาก็เป็นการส่งเสริมอาชีพอีกอาชีพหนึ่งและก็ยังเป็นการส่งเสริมพ่อค้าแม่ขายในตำบลนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับวันนี้ให้มีความสุขเต็มที่ความสุขเต็มที่เลยทั้งดนตรีทั้งมวยนะครับผมได้เห็นมวยนะครับเมื่อกี้เนี่ยคู่ของน้องๆนะครับกับหัวหน้าคณะค่ายมวยทุกค่ายนะครับขอเป็นกำลังใจและเป็นรู้สึกภูมิใจนะครับซึ่งทางภาครัฐก็ขอเห็นเป็น cover นะครับที่ว่าจะส่งเสริมอนุรักษ์มวยของเรานะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับนักมวยทุกคนนะครับวันนี้ก็ขอให้ต่อสู้นะครับรักษาศิลปะแม่ไม้มวยไทยของเราที่นับวันเริ่มที่จะมีต่างชาติเข้ามาฝึกฝนอย่างเป็นกอบเป็นกำซึ่งเราได้เห็นตามข่าวแล้วก็ได้เห็นทางทีวีมีแทบทุกวันนะครับว่าวันนี้นักมวยต่างชาติที่เข้ามาชกในไทยเรานั้นเราเป็นเจ้าภาพเราเป็นเจ้าของอนุรักษ์วัฒนธรรมมวยไทยลายขนมต้มแต่วันนี้ขอให้ค่ายมวยทุกท่านขอให้นักมวยทุกท่านจงตื่นตัวตื่นใจนะครับต้อนรับคณะมวยของต่างชาติเพราะวันนี้เขาเข้ามานี่เขาแข็งแกร่งมาก แต่ตอนนั้นจะเตะก็เขาเตะไม่เป็นศอกก็ศอกไม่เป็นเข่าก็เข่าไม่เป็นณปัจจุบันนี้เขามีทั้งศอกทั้งเข่ามีทั้งกันดังนั้น พี่น้องนักมวยค่ายมวยจงเตรียมตัวเตรียมใจฝึกซ้อมรักษานะครับศิลปะแม่ไม้มวยไทยที่เป็นเจ้าภาพเป็นของคนไทยนะครับให้ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองก็เป็นอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่มีรายได้เป็นกอบเป็นกำถ้านักมวยมีหมั่นฝึกซ้อมถ้าค่ายมวยให้ความสำคัญก็เป็นอาชีพอีกด้านหนึ่งที่เป็นการอาชีพที่มั่นคงนะครับซึ่งวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับวันนี้ในนามของนายกพร้อมคณะกรรมการทุกท่านทั้งผู้ใหญ่ทั้งกำนันทั้งสมาชิกนะครับก็ ขอโอกาสต้อนรับท่านและวันนี้ก็อยากจะฝากบุญสักนิดหนึ่งด้วยท่านผู้อำนวยการ กิตติศักดิ์ ท่านกิตศักดิ์จุลคุณนะครับวันนี้ที่จะมีจัดพระป่านะครับก็ฝากแฟนๆมาหมัดมวยมวยพี่น้องของเรานะครับเรื่องของการส่งเสริมนะครับส่งเสริมการศึกษาซึ่งเป็นหัวใจของหลักของชาตินะครับที่เราจะส่งเสริมเพราะว่าทางโรงเรียนอนุบาลกบินนะครับยังขาดเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานสื่อการเรียนการสอนจึงได้ตั้งกองพระป่าขึ้นนะครับหลายท่านนะครับอาจมองทางด้านซ้ายมือของผมจะเห็นกองพระป่าขอให้ทุกท่านนะครับจะส่งเสริมร่วมทำบุญกันนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริม กับน้องๆนักเรียนในทุนการศึกษานะครับก็ขอให้ร่วมกันนะครับอย่าทำแต่วัดกับวานะครับบางทีเราส่งเสริมการทุนการศึกษาให้นักเรียนก็เป็นอีกทางหนึ่งนะครับที่จะเป็นศิลปะซึ่งจะเป็นหัวใจหลักของชาติในอนาคตนะครับในนามนายกนะครับวันนี้ก็คงกล่าวมาพอสมควรนะครับการจัดมวยครั้งนี้นะครับทุนในการจัดมวยครั้งนี้ไม่ได้เป็นทุนของอบต.เพราะว่าด้วยระเบียบไม่สามารถที่จะเอาทุนตรงนั้นเข้ามาจัดศิลปะมวยไทยให้ได้นะครับดังนั้นก็จึงมีห้างร้านมีหลายส่วนนะครับรวมทั้งตัวนายกพร้อมทั้งทีมงานนายกจึงได้สนับสนุนนะครับร่วมกันจัดงบประมาณขึ้นมาเพื่อให้ได้แฟนมวยได้ชมกันนะครับเพื่อให้แฟนมวยได้ชมได้มีความสุขกับในงานวันอนุรักษ์ควายไทยที่องค์การบริหารส่วนตำบลของเราจัดขึ้นนะครับก็ขอชื่นชมชื่นชมและชื่นใจนะครับเพราะว่างานอนุรักษ์ควายไทยปีที่สามเนี่ยรู้สึกว่าพี่น้องมากันจำนวนเยอะเลยนะครับเพราะวันนี้วันอนุรักษ์ควายไทยไม่ได้เป็นเฉพาะของเมืองเก่าไม่ได้เป็นของปราจีนไม่ได้เฉพาะของกบินเป็นระดับของประเทศนะครับที่เราต้อนรับกับชมรมฟาร์มควายแต่ละฟาร์มแต่ละภาคแต่ละจังหวัดเข้ามาครับก็คงขอบคุณทุกท่านนะครับในนามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองเก่าก็คงจะขออำนาจคุณพระศรีพระรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและก็รวมทั้งบารมีขององค์หลวงพ่อแก้วที่เป็นพระประจำสถานที่แห่งนี้เป็นพระเกจิที่พัฒนาแห่งนี้รวมทั้งศาลปู่ศาลย่าเจ้าที่เจ้าหนองเจ้าคลองเจ้าบึงจงหนุนนำให้ทุกท่านนะครับประสบแต่ความสุขความเจริญคิดหวังสิ่งใดสมความมุ่งมา่ปรารถนาทำการค้าสิ่งใดก็ให้สำเร็จเดินทางกลับทุกท่านก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยนะครับในนามนายกขอกราบขอบพระคุณไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอเสียงปรบมือครับให้กับท่านประธานส่วนตำบลเมืองเก่าครับท่านนายกขวัญใจพี่น้องชาวตำบลเมืองเก่าของเราครับ
วันเด็กแห่งชาติที่จะถึงเนี่ยนะครับต้นเดือนหน้าเนี่ยนะครับมีการจัด
เราเรียนที่โรงเรียนอนุบาลกบินทร์บุรีนะครับ
จากแต่ต่างอุบลอุดรขอนแก่นเนี่ยรู้จักหมดนะครับ การค้าไทยเขมรนะครับมาจากจังหวัดสระแก้วนะครับ เพชรมงคลเสียดามรดกไทย นะครับ ผลไม้ลือเรื่อง เขตเมืองทราวดีปราจีนบุรีนะครับ เพชรมงคลนี่ครั้งสุดท้ายแม่ วันนั้นทางด้านของ รองประธานองค์การบริหารส่วนตำบลดงขี้ยังจัดไว้ดีโอ้สุดยอดเลย มวยคนนี้ชกกันที่ห้ายกนะครับทีมงานของธนพลรีสอร์ทนะครับเสียไพโรจน์อินสูงเนินนะครับผู้จัดการและหัวหน้าคณะ ฝ่ายน้ำเงินก็ เสียศักดานะครับมรดกมวยไทยมาจากกรอกสมบูรณ์กรอกด้วย นี่เป็นเด็กกัมพูชานะครับมุมแดงนี่ เสียธนพลเอามาฝึกเป็นมวยไทยถือว่าศิลปะมวยไทยกุมขแมเลยนะครับ เจ้า แม่แต่ครั้งล่าสุดนี่ไปพลาดท่าให้เจ้าสุครีบนะครับ น้ำดื่มโชควิชาหรือเจ้าสุครีบนะครับศิษย์เอกของท่านสส สิริพงษ์รัศมีมาวันนั้นนี่เจ้ามีชัยนี่ วันนั้นตัวเล็กกว่าเยอะนะครับ สอรุ่งเพชร มรดกมวยไทยนะครับ กับสอรุ่งเพชรมวยไทย
อย่าเห็นครับจะเป็นยังไงนะครับ เรามาแต่ละคู่ไม่ผิดหวังแน่นอน
เป็นมวยเล็กที่เคยชกรางวัลพิเศษมาเป็นแสนแล้วนะครับ ทางด้านมีชัยก็แม่ชกอย่างน้อยก็อยู่ที่ห้าหมื่นนะครับทางด้านของ เพชรมงคลก็ เคยมีถึง สามหมื่นนะครับดูในนะครับ วันนี้มีชัยเสียเปรียบรูปร่างนิดหนึ่งนะครับ ดูการยืดแต่ทางด้านเพชรมงคลไม่ต้องห่วงนะครับเสียดานี่น้ำเลี้ยงดีนะครับเหมือนถึง ค่ายใหญ่ทั้งคู่นะครับ แล้วก็ มาแพ้เจ้าสุครีบที่ปราจีนนี่เอง แต่ทางด้านของเจ้าเพชรมงคลนี่สองไฟสามไฟไม่เคยแพ้ใครเลยครับด้านน้ำเงินนี่ วันนี้มีชัยเสียเปรียบรูปร่างนิดหนึ่งนะครับ ดูการยืดไม่ต้องห่วงนะครับเสียดานี่น้ำเลี้ยงดีนะครับเหมือนถึง ค่ายใหญ่ทั้งคู่นะครับ แต่เจ้าสุครีพที่ปราจีนนี่เอง แต่ทางด้านของเจ้าเพชรมงคลนี่สองไฟสามไฟไม่เคยแพ้ใครเลยครับด้านนครเดช เรียบร้อยด้วย นะครับ ตามด้วย ยอดพยัคฆ์ นะครับกับปลาทองเดินขนลุกเลยรอชมนะครับแฟนมวย
มีค่าน้ำมันไหมผู้ช่วยคู่นี้
นะครับได้ นอกคุณเอาไปในเป็นของฉัน วัฒนะตามด้วยทองดีธนพลรีสอร์ทกับยอดน้ำชัย นะครับขวัญใจมวยไทยยิม แมน ตามนี้เลยแต่มันยังบ่ถึงนะ ยกที่สามครับ
มาจากอรัญนะครับเดินทางมาจากอรัญประเทศขอบคุณมากนะครับท่านธนพลรีสอร์ท
เราเข่าดีกว่าเขานะเขาไม่มีเหลี่ยมนะดึงเลยดึงเลย
โชกุนเหลืออีกหนึ่งคู่
เดินเลยเดินถึงตัวเลย ไปเค้นจับคอเลย
สี่เหรอ ฮะ
นะครับ สามคู่ที่ผมกำเรียนก็เตรียมตัวเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นตัวอยู่ท้ายๆนี่นะครับโล นะครับแล้วก็เจ้าตะวัน
สำหรับในค่ำคืนนี้นะครับเป็นงานนะครับวันอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งเป็นครั้งที่สามนะครับของการจัดงาน